เกิดอะไรขึ้น นั่นก็คือกรณีของ อีสท์วอเตอร์ ต้องสังคายนา อีสท์วอเตอร์ ก่อนล่มสลาย นี่คือ อีสท์วอเตอร์ ซึ่งเดิมเป็นรัฐวิสาหกิจ จากนั้นกลายมาเป็นบริษัทที่หน่วยงานรัฐถือหุ้นใหญ่ หน้าที่บริหารจัดการน้ำในพื้นที่ภาคตะวันออก น้ำการเกษตรน้ำอุตสาหกรรมทั้งหมดนะฮะ แต่เกิดอะไรขึ้น ช่วงหลังนี้ถึงขนาดถูกร้องเรียนจากปัญหาการก่อสร้าง หลายคนงงครับ เพราะมีการเร่งรัดก่อสร้างท่อ ระบุว่าเป็นระบบท่อทดแทนอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ฮะ ชาวบ้านเดือดร้อน เพราะว่าการก่อสร้างมีปัญหาครับ ถนนพังเสียหายเนี่ยอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะฮะ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง ปรากฏว่าเราตรวจสอบเพิ่มเติมครับ ตรวจสอบเพิ่มเติมไปพบว่ามีการร้องเรียนไม่ได้มีจุดเดียวด้วย แล้วมีหน่วยงานภาครัฐเคยทำหนังสือแจ้ง อีสท์วอเตอร์ ไปด้วยครับ สภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้ในหนังสือที่ทางทางหลวงเนี่ยเขาแจ้งไปที่บริษัท อีสท์วอเตอร์ บริษัทจัดการและทรัพยากรและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออก เขาบอกว่าระดับการก่อสร้างไม่ได้มาตรฐาน งานก่อสร้างท่อเมื่อสักครู่เนี่ยที่มีการขุดข้างถนนหรือว่าลอดนะฮะงานก่อสร้างระดับไม่ได้มาตรฐานขอให้ปรับปรุงแก้ไขวัสดุถมข้างและหลังท่อก่อนดำเนินการซ่อมคืนสภาพนี่อีกฉบับหนึ่งบอกอีกฉบับหนึ่งบอกขอให้จัดซ่อมทรัพย์สินคืนสภาพทำหนังสือไปถึงผู้จัดการบริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกหรือ อีสท์วอเตอร์ นั่นเองหนังสือที่ผู้ชมเห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้ครับอันนี้เหมือนเป็นประกาศนียบัตรการันตีเลยว่าไอ้งานที่ทำเนี่ยมันมีปัญหาจริงๆมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง อีสท์วอเตอร์ เกิดอะไรขึ้นข้างในปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเหมือนตุ่มพุพองขึ้นมาเท่านั้นมันเกิดตัวต้นเหตุจริงๆมันอยู่เนื้อในเรามาดูรายละเอียดนี่ท่านผู้ชมเห็นนี่คือโครงข่ายระบบท่อน้ำในพื้นที่ภาคตะวันออกส่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำต่างๆป้อนไปที่ครัวเรือนป้อนไปที่การอุตสาหกรรมแล้วทั้งหมดนี้คือโครงข่ายที่ อีสท์วอเตอร์ ดูแลนะอ้าวแล้วท่อมันมาจากไหนใครสร้างไว้ท่อนี่ฮะโครงข่ายท่อทั้งหมดเนี้ยส่วนใหญ่เป็นของธนารักษ์เป็นของแผ่นดินธนารักษ์เป็นคนดูแลแล้วให้ อีสท์วอเตอร์ เนี่ยเข้าไปบริหารจัดการ แลกกับการจ่ายเงินค่าตอบแทน มีโครงข่ายที่ อีสท์วอเตอร์ ลงทุนเองเนี่ย ประมาณหนึ่งในสี่ ที่เหลือสามในสี่เนี่ย ภาคตะวันออกทั้งหมดเนี่ยเป็นโครงข่ายท่อของภาครัฐฮะ นั่นคือที่ผ่านมา อีสท์วอเตอร์ เนี่ยเป็นผู้บริหารจัดการ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมถึงต้องรีบสร้างท่อจนชาวบ้านก็เดือดร้อน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เนี่ย ปกติก่อนหน้านี้ โครงข่ายท่อทั้งหมดการจัดการน้ำภาคตะวันออกที่เห็นเนี่ย อีสท์วอเตอร์ บริหารจัดการ เพราะว่า อีสท์วอเตอร์ เนี่ย เดิมเป็นรัฐวิสาหกิจ แล้วต่อมา อยากจะให้คล่องตัวขึ้น ก็ให้หน่วยงานรัฐถือหุ้นไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้การประปาภูมิภาคถือหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าเป็นบริษัทแล้วจะแข็งแรงกระชุ่มกระชวยแต่กลับกลายเป็นปรากฏว่า สารวันเตี้ยลงจนถึงขนาดมาสร้างท่อใหม่แล้วทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อน แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ช่วงที่ผ่านมา อีสท์วอเตอร์ บริหารจัดการ ไม่มีปัญหาแต่ปรากฏว่ามีการเปิดประมูลท่อทีนี้ แล้ว อีสท์วอเตอร์ พลาด ไปสู้เขาไม่ได้ ด้วยเทคนิคบางประการที่เราเคยนำเสนอไปแล้ว แต่เกิดอะไรขึ้นธนารักษ์ก็เรียกท่อคืนเพื่อที่จะให้วงสยามซึ่งชนะประมูล เข้าไปจัดการ คราวนี้ไม่ใช่ อีสท์วอเตอร์ บริษัทเดียวแล้วนะกลายเป็นมีอีกหนึ่งบริษัทวงสยามเป็นคนบริหารจัดการท่อเพราะเขาชนะประมูลแล้ว อีสท์วอเตอร์ เนี่ยทยอยส่งโครงข่ายท่อเดิมให้เขาแล้วสามโครงข่าย ในพื้นที่กลายเป็นวงสยามจะเข้าไปจัดการทีนี้ อีสท์วอเตอร์ ต้องคืนท่อ หลังจากนั้นจึงเกิดกรณี การกู้เงินมาลงทุนสร้างท่อทดแทน นี่ฮะ สี่พัน ล้าน ระบบท่อที่อ้างว่าเฮ้ยมันต้องรีบสร้างนะ แล้วเป็นข้ออ้างว่าต้องเร่งรีบรวบรัดซอยงานซอยบินลดขั้นตอนแล้วก็เร่งในการจ้าง มันเป็นภาวะวิกฤตขององค์กร เพราะประมูลท่อมาบริหารต่อไม่ได้ เขาเอาท่อคืนไปแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องเร่งสร้างท่อใหม่ นะ แล้วเร่งขนาดไหน ไม่มีแบบรายละเอียดแนวท่อใน ที โอ อาร์ ตอนที่ประกวดราคา จนกระทั่งคนที่จะเข้าไปรับงานเนี่ย ก็งงๆต้องมีการสอบถามรายละเอียดกันเพิ่มเติมมีการลดสเปควัสดุอุปกรณ์เร่งจ้างงานก่อสร้าง การศึกษาความเสี่ยงความคุ้มค่าไม่มีการดำเนินการให้รอบคอบแต่นี่คือเงิน สี่พัน ล้าน วิกฤตขององค์กรเป็นโอกาสของใครกันแน่ ลองนึกภาพ เหมือนกับคนที่เล่นพนันเสียตอนนี้ แล้วอ้างว่าต้อง เอาเงินมาเอาคืนเอาคืน แล้วก็เกิดภาวะขึ้นมา สี่พัน ล้านเนี่ยจะเรียกได้ว่าเป็นเงินก้อนสุดท้ายก็ว่าได้นะ โดยอ้างว่าจะต้องลงทุนท่อน้ำแล้วเราก็จะได้บริหารท่อของเราเอง แต่มันต้องทำให้ดีให้รอบคอบมันต้องมีการศึกษาแต่ไม่ฮะ อ้างว่าเร่งรีบรวบรัดลดขั้นตอนซอยงานซอยบิน แล้วรีบขนาดไหน ดูถัดไปเนี่ย ที่บอกว่าไม่มีแบบรายละเอียดแนวท่อชัดเจนในการประกวดราคางานเนี่ยแบบไหน นี่คือแบบโครงการที่ผ่านมา เวลาที่มีการประกวดกันเนี่ยประกวดราคางานกันเนี่ยนะเขาจะมีแบบแนวหมดเลยฮะเนี่ย นะ มีแนวท่อเนี่ยจากไหนไปไหนเห็นไหมจะมีรายละเอียดเริ่มตรงไหนยังไง เนี่ย อ่าแล้วก็มีแบบท่อเป็นแบบไหน มีรายละเอียดมากกว่านี้นี่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ นะแต่ไอ้โครงการ สี่พัน ล้านที่บอกว่าเป็นท่อทดแทน ท่อทดแทนเนี่ยนี่ ไม่ได้มีแนวท่อที่ชัดเจน ว่าจากตรงนี้ไปกี่กิโลเมตรแล้วไปตรงนี้ไปแนวไหน มีแต่เพียง ท่อขนาดเท่าไหร่สเปคยังไงส่วนจะไปวางแนวไหนอย่างเงี้ยยังไม่ชัดเจน รีบอะไรขนาดนั้นน่ะ ประกวดราคางานโดยไม่มีแบบรายละเอียดแนวท่อที่ชัดเจน มีเพียงการลากวางวางแนวท่อนะมีเพียงการลากเป็นแนวโดยสังเขป จ้างเร่งด่วนลดขั้นตอนซอยงานซอยบินไม่มีการศึกษาความเหมาะสมสำรวจและออกแบบ อ้างว่าเร่งรีบแต่เงิน สี่พัน ล้านนะมูลค่างานทั้งหมด เห็นเขาลางหายนะหรือยังฮะ ดูทับอีกนะ จริงๆถ้าจะทำท่อในพื้นที่ อี อี ซี เนี่ย มันต้องทำขนาดไหน นี่ การจัดการน้ำในพื้นที่ อี อี ซี ท่อมันต้องมีน้ำถูกไหมฮะเพราะกำลังทางท่อน้ำไม่ใช่ท่อลม ต้องมีเชื่อมโยงกับแหล่งน้ำไหนแล้วเอาไปใช้ในพื้นที่ความต้องการไหนความต้องการมันจะเป็นเท่าไหร่แล้วการจัดการน้ำในพื้นที่ตรงไหนมันจะสมดุลยังไง ต้องคุยกับหน่วยงานในพื้นที่ประสานหมดเช่นเจ้าของพื้นที่โรงสูบน้ำเดิม ธนารักษ์ ขออนุญาตวางแนวท่อนะหน่วยงานต่างๆการทางเพราะต้องไปตามแนวถนน มันจึงจะรู้ความเป็นไปได้ของแนวท่อ แล้วที่สำคัญการบริหารจัดการโควต้าน้ำ ก็ต้องคุยกับกรมชล เพราะฝนลงลงมา อ่างเก็บน้ำกรมชลดูแล แล้วจะจัดการน้ำ ไอ้ท่อที่จะไปเอาน้ำเข้ามาเนี่ย จะได้โควต้าเท่าไหร่ยังไง มันต้องคุยกันทั้งหมด นี่ต้องทำถึงขนาดนี้นะฮะต้องมีการศึกษาสำรวจออกแบบ ความเป็นไปได้ความเสี่ยงแต่ทั้งหมด ไม่มีครับ เพราะอ้างว่าเร่งด่วนต้องรีบสร้างแนวท่อเพราะเราไม่สามารถชนะประมูลได้โครงข่ายท่อเดิมอยู่ในมืออีกต่อไปแล้ว การศึกษาความเหมาะสมสำรวจออกแบบความเสี่ยงโครงการการประกวดราคาตามระเบียบ ถูกลดขั้นตอนหมดเลย จนกระทั่งไม่มีแบบก่อสร้างรายละเอียดแนวท่อมีแต่เพียงลากวางแนวท่อคร่าวๆนั่นคือที่มาที่ไปแล้วยังสงสัยอีกไหมว่าทำไม มันถึงเละเทะตามที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ชาวบ้านชาวช่องเขาเดือดร้อน จนกระทั่งเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงยังต้องทำหนังสือแจ้งไปที่ อีสท์วอเตอร์ เลยว่า มีปัญหาในการก่อสร้างให้มาถมคืนทรัพย์สินให้มันถูกต้อง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นฮะ อีสท์วอเตอร์ เป็นองค์กรซึ่ง มีบทบาทสำคัญในช่วงที่ผ่านมาแต่ทำไมเดินมาถึงจุดนี้ได้ แล้วยิ่งถ้าเปรียบเทียบการประมูลครั้งนี้ การประกวดราคาหาผู้รับเหมา มีการซอยงานซอยบิลเพื่อให้ได้ผู้รับเหมา เข้ามารับงาน มันต่างจากโครงการที่ผ่านมายังไงเนี่ย ถ้าเทียบเป็นประเด็นเลยนะฮะ โครงการที่ผ่านมาเนี่ยมันต้องจัดจ้างบริษัทที่ปรึกษาก่อนเลย ดำเนินการศึกษาความเหมาะสมการสำรวจออกแบบรายละเอียดโครงการ แต่โครงการ สี่พัน ล้านเนี่ยไม่มีการจัดจ้างบริษัทที่ปรึกษามาสำรวจออกแบบ นะไม่มีก่อน นะแล้ว ที่ผ่านมามันต้องมีแบบรายละเอียดสำหรับประกวดราคาแต่อันนี้ไม่มีแบบรายละเอียด ที่ผ่านมาเป็นสัญญาแบบเหมารวมมันจะได้ไม่มีค่างานเพิ่ม แต่อันนี้เป็นแบบราคาต่อหน่วยอาจมีค่างานเพิ่ม แล้วล่าสุด ในเว็บไซต์ อีสท์วอเตอร์ เนี่ยก็เพิ่งมีการประกาศประมูลโครงการเพิ่มเติมนะฮะ นั่นก็เท่ากับว่าทำไปคิดเพิ่มไป ยังมามีงานเพิ่มอีก นะ แล้วที่ผ่านมาทำยังไงผู้รับจ้างตามความเชี่ยวชาญของงานคือน้อยรายแต่อันนี้คือแยกงานย่อย ซอยงานซอยบิลผู้รับจ้างหลายราย หลายงานเพราะว่าซอยงานออกไป ผู้เสนอราคานะ ก็ต้องเป็นไปตาม เอ วี แอล แต่ผู้มีสิทธิ์เสนอราคาไอ้งานใหม่เนี่ยนอกจาก เอ วี แอล ก็ได้ จะได้เอาบริษัทอื่นเข้ามาอีกนะซึ่งเป็นบริษัทใครก็ไม่รู้ ระยะเวลาการประกวดราคาปกติ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันแต่อันนี้ลดขั้นตอนลดเวลา สิบห้า วัน แล้วประเด็นสำคัญ โครงการที่ผ่านมาต้องขออนุญาตหน่วยงานรัฐ ว่าแนวท่อจะไปตรงนี้ แต่อันนี้ยังไม่ได้ขออนุญาตประกวดราคาควบคู่ไปด้วย บางงานจึงล่าช้าในการก่อสร้าง เอาท่อไปกองไว้เพราะยังไม่ได้ขอหน่วยงานรัฐในการทำในการขุด มันจะรีบอะไรขนาดนั้น นี่ นี่คือความแตกต่างฮะ แล้วดูถัดไปทีนี้ นะแบ่งซอยงานย่อยยังไงที่บอกว่าซอยเนี่ยซอยเป็นงานยี่สิบกว่างาน นะ งานหนึ่งเนี่ยซอยเป็นงานย่อยวางท่อน้ำนี่เป็นแปดงานย่อยจ้างดันท่อลอดสามงานย่อยอย่างเงี้ยเป็นต้นความหมายคือ ลดขั้นตอนแล้วรีบจ้างงานได้ ดูถัดไปอีกนะนี่ยังไม่บอกนะว่าใครได้งานไปด้วยนะ เป็นการเร่งรัดนะอย่างชนิดเกินเบอร์ แล้วทั้งหมดเนี้ยโครงการ สี่พัน ล้านคือการลงทุนครั้งสำคัญของบริษัท คณะกรรมการที่เกี่ยวข้อง นะไล่ตั้งแต่บอร์ด นะคณะกรรมการลงทุนที่ต้องพิจารณาเรื่องลงทุนใหญ่ๆแบบนี้ คณะกรรมการบริหารความเสี่ยง ต้องศึกษาให้รอบคอบ ว่ามีความเสี่ยงอะไรไหม นะความเสี่ยงที่จะได้น้ำมาไหมความเสี่ยงที่จะมีคนซื้อน้ำไหมความเสี่ยงในการลงทุนก่อสร้าง มีการศึกษารอบคอบไหมแล้วบอร์ดบริษัทคณะกรรมการบริษัทแล้วผู้บริหาร ทั้งหมดนี้ มีส่วนในการร่วมกันเร่งรัดผลักดัน จนสภาพเป็นอย่างที่เห็น ต้องใช้คำว่าสภาพ โครงการท่อทดแทน สี่พัน ล้านทดแทนอะไร มาดูความเสี่ยงทีนี้ครับ มันเกิดบทเรียนราคาแพงขึ้นมายังไง อนุมัติสร้าง สี่พัน ล้าน โดยไม่มีการศึกษาออกแบบความเป็นไปได้ก่อน ความเสี่ยงมีการซอยงานซอยบินลดขั้นตอนมุ่งจ้างงานโดยเร็ว ซื้อท่อน้ำแพงด้วย บางงานต้องกองรอเพราะวางไม่ได้ไม่มีการเจรจากับผู้มีส่วนได้เสียหน่วยงานต่างๆให้ชัดเจน นี่คือตัวอย่างบทเรียนราคาแพง แล้วจนถึงวันนี้ ยังไม่เสร็จเลยที่บอกว่าเร่งรีบเนี่ย เพราะบางงานผู้รับเหมาทิ้งงานก็มี แล้วบทเรียนความเสี่ยงสำคัญที่สุดนี่คือโครงข่ายท่อน้ำการบริหารจัดการ แล้วไอ้ท่อทดแทนที่สร้างเร่งๆเนี่ย จะไปเอาน้ำที่ไหน ต้องเอาน้ำที่นี่อ่างหนองปลาไหล ตรงนี้วงกลมแดงๆนี้ นะ จะต้องได้น้ำที่นี่ไม่งั้นไอ้ท่อต่อให้เสร็จมันจะเป็นท่อลม แล้วจะเอาลมไปขายใคร ถ้าไม่ได้น้ำเท่ากับท่อส่งลม แล้วน้ำตรงนี้ โควต้าต้องผูกกับกรมชลต้องมีเงื่อนไขเวลาในการเจรจากับเขา เพราะการจัดการน้ำที่นี่ไม่ได้มีแต่ อีสท์วอเตอร์ แล้วต่อไปมีวงสยามด้วยทีนี้ อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าล่าช้า หรือไม่มีประสิทธิภาพแล้วจะได้น้ำมาไหมทีนี้ แล้วถ้าไม่ได้น้ำมาอนาคตของ อีสท์วอเตอร์ จะเป็นยังไง ไม่ใช่แค่น้ำไม่ใช่แค่ลมมันจะเป็นปุ๋ยทีนี้ นี่คือชะตากรรมของ อีสท์วอเตอร์ ต้องสังคายนาก่อนล่มสลาย แล้ว ผมจะบอกว่านี่ไม่ใช่เคสแรกที่มีการบริหารจัดการแบบนี้นะฮะ